สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับผมคลิปนี้มาพบกับแนวทางหวยฮานอยนะครับงวดประจำวันที่ 30 นะครับผมเดือนมีนาคม 2567 นะครับเป็นแนวทางฮานอยโค้งสุดท้ายมัดรวม4นอยนะครับเนาะเลขเด่นตารางนะครับท่านใดที่ชอบจับวินนะครับเนาะก็ในสูตรนี้เลยนะครับ เมื่อวานนี้ก็ถือว่าปังๆนะครับพี่ๆก็ถือว่ามาปังๆนะครับ เฉพาะกิจนะครับผมให้ 1 กับ 8 ผลที่ออกนะครับ 97645 นะครับของเรารอบแรกนี้ไม่มาเนาะนะครับไม่มานะครับ รอบแรกหลุดไปนะครับผม ส่วนในรอบพิเศษนะครับ51089นะครับ89 เราไม่มีใครเอา 8 ไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่ 89 ส่วนใครเอา 1 ไปวิ่งไปรูดนะครับเข้าไปที่ 10 ตรงๆ เน้นๆนะครับ ตารางนะครับแตก 3 ตัวนะครับ510 นะครับผม ส่วนนะครับฮานอยปกติ 86931 นะครับพี่ๆในรอบนี้นะครับใครเอา 1 นะครับไปวิ่งไปรูดนะครับเข้าไปที่ 1331 นะครับ ส่วน 69 เราไม่มีเนาะนะครับผม VIP นะครับ 793 กับ 69 นะครับในรอบนี้ไม่มาเนาะ VIP ของเราก็หลุดไปนะครับ สรุปแล้วมาในรอบพิเศษนะครับแล้วก็ในรอบปกตินะครับก็ยินดีกับพี่ๆสมาชิกท่านใดที่มีโชคด้วยนะครับผม ส่วนแนวทางวันนี้นะครับก่อนไปรับชมนะครับขอ ฝากบ้านเสี่ยงโชคด้วยนะครับพี่ๆสมาชิกท่านใดที่ยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับก็จะเจอบ้านน้ำเต้าทองนะครับเป็นบ้านเสี่ยงโชคนะครับพี่ๆ นะครับขอให้ดูเหงื่ออีกรอบนะครับผมเนาะอันนี้คลิปที่2แล้ว <laughs> ดูนะครับเหงื่อผมเต็มเต็มแขนเลยตอนนี้นะครับ ร้อนสุดๆนะครับ เลขตารางนะครับผมให้ไปที่เลข0นะครับเลข7เลข1เลข8เลข9นะครับผมแล้วก็เลข3นะครับพี่ๆ139087นะครับ ส่วนนะครับผมเลข วิ่งรูดนะครับในโค้งสุดท้ายนะครับพี่ๆผมให้วิ่งไปที่เลข 7นะครับวิ่งไปที่เลข7เนาะนะครับ สายรูดเนี่ย ผมให้ไปที่เลข8นะครับผมให้ไปที่เลข8นะครับ ก็จะเป็นที่70นะครับ71 73 79นะครับ80 81 83 89นะครับ3ตัวนะครับผม8 7 9 7 8 1นะครับ อันนี้ฮานอยโค้งสุดท้ายนะครับ นะครับ นี่เลยนะครับผม 8 กับ 7 นะครับพี่ๆเลขเด่นตารางนะครับ ท่านใดชื่นชอบยังไงก็ลองใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ วันนี้ท่านใดที่เข้ามาติดตามแนวทางเนาะผมขออวยพรให้ นะครับปังๆเฮงๆทุกท่านเลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ